เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีสถานที่แห่งหนึ่ง เรียกว่าหมู่บ้านดูด ปีศาจบางตัวเริ่มโจมตีจากที่ไหนบางแห่ง ผู้ปีศาจเริ่มก่อกวนเหล่าดูด ดูดที่รอดชีวิตมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ พวกเขาได้พบกระท่อมหลังหนึ่ง เด็กน้อยดูดคนหนึ่งแง่ ตามโชคชะตากำหนดเด็กน้อยละอ่อนเอื้อมมือออกไป และจับบูมเมอแรงไว้แน่น นี่คือเรื่องราวของตัวละครหลักของเกมนี้ ดูดบูมเมอแรงได้ถูกเปิดเผยแล้ว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Boomerang RPG นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเด็กคนหนึ่ง ซึ่งถือกำเนิดมาเพื่อกำจัดเหล่าปีศาจด้วยบูมเมอแรง เดี๋ยวเราจะพาไปกำจัดเหล่า monster เปลี่ยนบูมเมอแรงที่แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตื่นจากการหลับไหลเถิดปาแปง ว้าว ตกใจตื่นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ มีคนขโมยบูมเมอแรงในขณะที่เจ้าหลับโง่เขลาอยู่ไงล่ะ ค้นพบปีศาจกะโหลกเล็กปีศาจชั้นต่ำที่พบได้บ่อย ชอบซุปมันฝรั่ง นี่โจมตีอะโจโอ้ยตัวแตก อืมบูมเมอแรงไม่มีเอาก้อนหินไปกินก่อนเฮือเอาชนะปีศาจนะผมสองตัวได้รับบูมเมอแรงยืดหยุ่น รีบติดตั้งด่วนเลยเพื่อน ติดเข้าไป นี่สามารถเด้งศัตรูได้ ตายซะจึก โอ้โหจึก อือหือ ไปเลยเพื่อน ชิงชิงเจอบอส อืมใช้ได้ เอาละเจ้าบอส อุ้ย เลือดโคตรเยอะ เฮ้ย มีเพื่อนมาอีก อืมกำจัดตรงนี้ก่อนเพื่อน เอ้ย เพื่อดูด เพื่อเพื่อนของฉัน ว้าว ตัวแตก เรียบร้อย เคลียร์ด่านนะผม เอาละตอนนี้มีการฝึกฝน อุ้ย เสริมพลังความ attack เฮ้ย ความแข็งแกร่งสิ นี่ attack ต่อสู้ โอ้โห ใช้ได้ อัพเยอะๆ มีการฝึกฝนไม่ เอช พี แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี กันด้วยนะ เอาชนะปีศาจกันให้ได้ ชิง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  จึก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 เออจึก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 โอ้โหย อัพเลเวลไปเลเวลสอง มีแบบว่าตัวละครของเราความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ชั่วเวลาหนึ่ง skill ระเบิดพลังโจมตีเร็ว ชั่วคราว จุกจึกโอ้โหยนี่มัน เจ้าบอสหมา เฮ้ย รีบชิง จึกจึกจึกเพื่อดูดเพื่อดูด อุ้ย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  เฮ้ย มันโหดอ้อยโจมตีสิบสองครับผม มา skill วิโรดจ้า ตายซะเจ้าบอสหมา โอ้โหแข็งแกร่ง เหล่าปีศาจน้อย แม่ใกล้เข้ามาแล้ว ใช้สิ่งนี้แทนบูมแมลงยืดหยุ่น เฮ้ย บูมแมลงเจาะทะลวง ความเสียหายจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเจาะทะลวงครั้งแรก บูมแมลงที่สามารถทะลุศัตรูได้ จะไป นี่ทะลวงศัตรู อย่าหุย โยนไปกับ ม เป็นไงความแข็งแกร่งของบูมเมอแรงเจาะทะลวง โอ้โห สามารถเปลี่ยนบูมเมอแรงได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการกดคลิกที่ด้านขวา นี่ถ้าแบบนี้ควรชิ่ง เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แบบว่าเรียงแถวหน้ากระดาน อืม นี่แหละ ตอนนี้ตายซะ ปีศาจที่ดีคือปีศาจที่ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยนี่เจาะทะลวงครับผมจึกจึก เออ แบบนี้มีประโยชน์ อย่าวิโรดขว้างแบบรวดเร็ว อืม level up ครับผม ตอนนี้กลับมาเป็นบูมเมอแรงของเราเหมือนเดิมดีกว่า จึกจึกจึกโอ้ยอุ้ยมี quest ด้วยเพื่อนตอนนี้ ฆ่าไอ้พวกนี้ก่อน อุ้ยไอ้บอสสองตัว ดูภารกิจสิ นี่เข้ามารับของรางวัลกันได้ เอาละสำหรับตอนนี้ skill Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ เออ Ability ยังอัพไม่ได้ ว้าโจมตีว่องไววิโลจุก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  อือหือ มันเรียงแถวกันมาอีกแล้วเพื่อน แม่แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้บูมเมอแรงปกตินี่แหละ ครั้งนี้พวกมันกำลังมาเป็นกลุ่มก้อน ลองใช้บูมเมอแรงหมุนวนดูสิว้าวบูมเมอแรงหมุนวนไม้กระดาน สร้างความเสียหายพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และยัง slow ศัตรูทุกๆ ศูนย์จุดสองห้า วิ โอ้ โจมตีศัตรูเป็นหมู่ อ่าปลาพวกมันซะ จึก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 อื้อหือจึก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  อุ้ยเป็นกลุ่มที่แรงสุดๆ เอาละขว้างอย่างกับพัดลม โอ้ย ปั่นมันให้ตาย อย่า อือเพื่อดูดอุ้ยอุ้ย มันมาแล้วเพื่อนอุ้ยเกือบแย่ เอาละคราวนี้เราก็ใช้นี้ไปก่อน อืม level up เพิ่มกำลัง เยอะๆ กดค้างไปเลย อย่า อัพแต่พลังครับผม คราวนี้ต้องใช้แบบว่า ตัวชิ่งจึกจึกจึกโอ้โหย นี่โคตรแรง เอาละชึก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 ชิ่งได้ประมาณหลายครั้ง อุ้ยช่วยด้วย มีดูดขโมยกระดูกเรา ว่าไงนะ พวกดูดไม่ได้ยอมแพ้ทุกคนหรอ ฮ่า เจ้าเด็กน้อยนั่นไง หัวกะโหลก กล้าดียังไงมาแตะหัวกะโหลกของเรา ข้าจะแสดงให้เห็นว่านรกเป็นยังไง ใจเย็นๆ ค้นพบปีศาจกะโหลกใหญ่ เราจะโจมตีแบบไหนกันดีเพื่อน นี่บุมแมลงหมุนวน อย่า นี่เร่งไป จึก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 ไม่ถึงตัวหรอกเพื่อน โอ้โหย เฮ้ยเหลือเชื่อ ข่าวลือเกี่ยวกับดูดแห่งตำนานที่จะปราบปีศาจนั้นเป็นเรื่องจริง ก็เป็นเกมที่หืมเป็นออนไลน์นะครับผมแม่มีคนอื่นกันด้วย เอาละรับของรางวัลไปก่อน อัตราการ critical โคตรมีประโยชน์พวกปีศาจแข็งแกร่งขึ้นข้าจะสอนเทคนิคลับของข้าใบมีดคู่บูมเมอแรงว้าวบูมเมอแรงแยกล่างขว้างมินิบูมเมอแรงสามอันแต่ละอันสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นบูมเมอแรงที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับศัตรูที่อยู่เดี่ยวๆนี่ขว้างมินิบูมเมอแรงสามอันสร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะ ค้นพบปีศาจสลามขนาดกลางค้นพบซอมบี้โอ้ยลัทธิวูดู อะไรก็ไม่รู้มินิสลามอีกเฮ้ยปีศาจค่อนข้างเยอะนะเนี่ย อืมเดี๋ยวเจอเราอุ้ยบูมแมลงกู้โลกเฮ้ยเจอปีศาจบินได้ครับผม เออตายตายอืมตอนนี้อุ้ยสามารถดูโฆษณารับอะไรต่างๆได้ครับผมเยอะแยะมากมายอุ้ยอันนี้มินิบูมแมลงอืมนี่ปั่นเข้าไปปั่นในพื้นที่ครับผมเฮ้ยนี่ท่านท่านคือใครน่ะข้าได้ยินมาว่าดูดแห่งตำนานมีอยู่จริงดูดแห่งตำนานคือข้ายังไงเล่า เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าเรียกตัวเองว่าดูดแห่งตำนานเอ้ยข้าจะร่วมสงครามครั้งใหญ่ด้วยมีสหายใหม่ดิวอี้ เฮ้ยมีเพื่อนช่วย เป็นทหารอัศวินที่อุ้ยแต่งตัวเท่ดีนะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันนิดหนึ่งจำได้ว่ามีให้อัญเชิญอะไรสักอย่างนี่ไงอัญเชิญบูมแมลงใช้เพชรในการอัญเชิญเดี๋ยวเราขอทำการอัญเชิญฟรีสิบครั้งลองดูซิอัญเชิญโอ้โหมีแต่อะไรเนี่ยลองใช้เพชร หนึ่งพัน อุ้ยบูมแมลงแบบว่าขั้นสองหรือเปล่าเป็นหินอัญเชิญสามสิบครั้ง ว้าว ของดีๆทั้งนั้นสับเปลี่ยนครับผมให้กลายเป็นอันนี้เฮ้ยบวกพลังโคตรเยอะเอาละ skill ทำลายมันให้หมดอื้อหืออื้อหือเห็นพลังความโหดหรือยังเฮ้ยบูมแมลงของเราไม่ธรรมดาเลยนะช่วงนี้ โอ้ยเป็นหมู่แบบนี้บูมแมลงของเราโคตรเหมาะ ค้นพบปีศาจนักแม่นปืนชนเผ่าปิกมี่โอ้ยอย่าให้มันเข้าใกล้ ดูท่าทางจะเป็น monster ระยะไกล เออนี่โดนชิ่งไปชิ่งมาผมโคตรแรง skill วิโลจ้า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 เจ้าบอส <laughs> เอาละ up คูณสิบจึกจึกทุกค่าทุกพลัง เออฟืบอุ้ยอะไรเนี่ยรับทั้งสามถ้าจะพูดถึงดูดแห่งตำนานก็คงนึกถึง dungeon เปิด dungeon ครับผมภารกิจแรกของเจ้าในฐานะนักล่าปีศาจแสดงให้ข้าเห็นท้าทาย dungeon อืมภายใน dungeon จะมีอะไรเอ่ย มีพวกสัตว์ประหลาดแสนกระจอกจุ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 ก <laughs> อุ้ยสี่ตัว เลี้ยงหน้ากระดานก็ต้องโดนเออ ช่างเป็น dungeon ที่ง่ายดายจริงๆกลับมาที่นี่ตัวของเรามี เอช พี กับฟื้นฟู เอช พี เอาทางด้านฟื้นฟูไปก่อน เออมาจนถึงด่านที่ยี่สิบเอาละเป็นด่านสุดท้ายของเราในวันนี้ละกันนะทุกคนอย่าโจมตีทะลุทะลวง อุ้ยบูมแมลงทุกอันมีประโยชน์สุดๆอุ้ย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  เจอพลังชิ่ง ราชาสลามแห่งหนองน้ำยำยำช่วยด้วยนักวิจัยปีศาจเฮ้ยภายในร่างปีศาจมีคนขอความช่วยเหลือสลามที่รวมเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จมันจะแยกออกเมื่ออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน อืมจะเร็วไปไหนอุ้ยมันแยกร่างออกเมื่อโดนบูมแมลงของเรา โอ้ยเจ้าบอสสลามสุดชั่วเหือขอบคุณที่ท่านช่วยฉันไว้เดี๋ยวฉันจะวิจัยพวกปีศาจและจุดอ่อนของพวกมันเป็นการตอบแทนสารานุกรมปีศาจได้การ์ดครับผม drop จาก monster มีเจ้าหัวกะโหลกเล็กอ่ารับการ์ดแล้วก็มา up อะไรเรื่อยๆ attack บวกนู่นบวกนี่นี่ปีศาจที่เราจะได้เจอค่อนข้างเยอะก่อนจะจากไปเดี๋ยวขออัญเชิญอีกสักนี่จนกว่าจะ level up ยา กลายเป็นเลเวลสองครับผมจัดไป เฮ้ยอุ้ยหาของดีๆยากวิได้แลด้วยอะไรเนี่ยติดตั้งอัตโนมัติโอ้ได้ขวานนะผมเด้งใส่ศัตรูใกล้เคียงโจมตีโคตรแรงบูมเบอแรงขวานผ่าฟืนนะผมมาขวานผ่าฟืนจอมกระเด้ง เฮ้ย ขออีกนิดนึงนะเพื่อนค้นพบปีศาจไพราเดมอนข้างไควัฒนธรรมอียิปต์ นี่ขวานชิ่ง สังหารเจ้าบอส <laughs> สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีต่อตอนหน้ากันนะทุกคนในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ